สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้เรามาทำเป็นเมนูกับข้าวง่ายๆกับข้าวบ้านกันค่ะ วันนี้ก็มาในเมนูฟักแม้วผัดไข่ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ผัดออกมาแล้วอร่อยมากๆเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือฟักแม้วค่ะ วันนี้เราใช้ทั้งหมดอยู่ที่สามลูกค่ะ ก่อนที่จะนำมาผัดนะคะ เราก็มาปอกเปลือกเอาออกก่อนค่ะ และวิธีการในการเลือกฟักแม้วให้ได้ลูกที่อ่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็หยิบลูกมา ถ้ามันมีเป็นหนามๆเยอะๆนะคะ แสดงว่าแก่ค่ะ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยก็ทำเป็นชิ้นๆแบบนี้ เอาเมล็ดข้างในออกไปค่ะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด และวิธีการต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆ วันนี้เราจะหั่นเป็นเส้นๆโดยใช้มีดแบบนี้ค่ะ ให้เป็นเส้นๆเป็นหยักๆที่สวยงามค่ะ เดี๋ยวมาหั่นให้ดูค่ะ แล้วก็มาดูวัตถุดิบต่อไป วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่อยู่ที่สี่ฟองค่ะ และต่อไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่สามกลีบใหญ่ๆ แล้วก็สับมาเรียบร้อยจะได้มาประมาณนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวลงไปผัดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เจียวไปก่อนค่ะ จนกว่ากระเทียมจะสุก พอสุกแล้วเขาก็จะส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ใส่ฟักแม้วลงไปค่ะ ฟักแม้วนะคะ ก็จะสุกยากนิดนึงก็คือจะคล้ายๆแฟงเลย เพราะฉะนั้นเราต้องผัดไปก่อนค่ะ เพื่อที่จะสุกได้ง่ายยิ่งขึ้น เราก็จะใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวให้เราเตรียมเป็นฝาหม้อไว้ค่ะ เราจะนำฝาหม้อมาปิด แล้วก็อบไว้ค่ะ ปิดไว้ทิ้งไว้สักสามนาทีค่ะ เพื่อที่จะให้ฟักแม้วสุกได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อครบสามนาทีแล้วก็เปิดฝามา ต่อไปเราก็จะทำการปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ซอสหอยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสรสหมูลงไปประมาณครึ่งช้อนชา จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป ใส่ลงไปตรงกลางเลยค่ะ จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งให้ไข่เซตตัว พอไข่เริ่มเซตตัวเราก็จะทำการผัดค่ะ และตรงนี้ก็ค่อยๆตะล่อมไข่นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ เทคนิคตรงนี้เลยจะทำให้ผัดของเราไม่แฉะน้ำค่ะ ไข่ก็จะหุ้มไปอยู่ที่ฟักแม้วของเราค่ะ ส่วนไฟที่ใช้นะคะ แอดมินจะใช้เป็นไฟกลางค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าไข่แล้วก็ฟักแม้วนะคะ ผสมรวมกันนะคะ จะไม่แยกเนื้อแยกน้ำกันนะคะ ไข่ก็จะเกาะไปที่ฟักแม้วค่ะ เห็นไหมคะว่าจะมีความลงตัวมากๆเลย แอดมินก็จะชอบมีความสมดุลกันประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่ชอบน้ำแฉะๆมีน้ำเยอะๆนะคะ ก็สามารถที่จะใส่น้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ แต่แอดมินชอบแบบนี้นะคะ มีความลงตัวไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ และตอนนี้ฟักแม้วผัดไข่ก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สและเราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำฟักแม้วผัดไข่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีการผัดฟักแม้วผัดไข่ที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ และก็หวังจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็หวังลึกๆค่ะว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ